Touhou Project หาทีมชังไฮลิส กูสมายเน็กนินจา ให้คนคิวาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาอยู่เกม Touhou Lost Word กันอีกครั้งนะครับ ฮอน Lost Word อีกแล้วช่วงนี้ Lost Word บ่อยอย่างไรก็นะฮะช่วงนี้ Lost Word มีอีเวนต์อะไรให้ทำมีอะไรให้เล่นเยอะนะฮะก็เลย อาจจะมีคลิป Lost Word อ่าโผล่มาบ่อยๆหน่อยนะฮะก็ตามหัวข้อคลิปนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมา พาไปปลดจุติคาเซนกันนะฮะก็ อาจจะไม่ได้มีคลิปแบบเล่น stage ให้ดูแบบอ่าตัวก่อนๆนะเพราะว่ารอบนี้ผมก็ ใช้ point อีเวนต์ใหม่แรกนะแล้วก็เล่นด่านด้วยเพราะมันอ่า มันเก็บครบแล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะก็อาจจะไม่ได้มีคลิป gameplay ในการเคลียร์แต่ละด่านหรือมาแงะเปลือกหอยในการผ่านให้ดูนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยในจุดนี้นะฮะ นะ เนื่องจากว่าเราเก็บอ่ากระจกแห่งการ จุติใหม่ครบแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอ่าเปิดกันเลยนะฮะใช้ ใช้กระจกกันเลยมา ไปเลย อ่า Fantasy Rebirth กลับไปหนึ่งหมดเลย <laughs> แล้วกูก็ต้องมาเก็บใหม่
日々の積み重ねが
หายูคาริยังไม่เสร็จเลยนะนะ
力になる。
อ่า
私だけじゃなくて、君もね。
พอเรา ใช้กระจกแล้วก็นะฮะค่าสินสอดสามหมื่น กับแหวนหนึ่งวงไปเลย Connecting ว่ะ อ่ะ อีคาเซน ซึ่งในเรื่องในจุดนี้ผมก็ขอข้ามไปนะฮะโอ้มันรอบนี้ไม่มีเฮียรินกับมาริสะโผล่มาจ้าเอฮะ มา มาแล้ว แถบสกิน <laughs> มีแมวโผล่มาก่อนเลย เหมียว มังกรด้วยเชลลอนเชลลอน ชุดขาวๆอย่างนี้แหละชอบเออเนี่ยโอ้โหสวดทรงสวดทรง คนสวย เชดบิ๊กแบงบิ๊กแบงสองคู่โอ้โหขาขาวเชียว คนกินเด็ก โอเคนะฮะในที่สุด ปลดปลดแล้วเรียบร้อยขอแต่งงานคาเซนพร้อมกับปลดอ่าจุตินางแล้วเรียบร้อยนะ costume unlock ได้ชุดแต่งงานแล้วเรียบร้อยสำหรับคาเซน <laughs> หนึ่งในตัวละครใน line up ที่ผมต้องปลดจุตินะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะเป็นเบียร์คูเลนเนาะเออ
右も左もわからない状況でしっかりとやるべきことを見据える。それは天才的な能力でなくてもきちんと使える能力よ。
อ่า
<laughs> やはり私の目に狂いはなかった。これからも一緒に大異変の解決頑張りましょう。うちの子たちも君がお気に入りみたいだしね。
อ่า โอเคเรียบร้อยนะฮะ กับการปลดจุติคาเซนรอบนี้ได้ชุดของนางมาใส่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ skin คาเซนเนาะเราก็เหลือแต่ต้องไปปลดอย่างอื่นของนางนะเนี่ย skin เยสไปเปลี่ยนใช้กันเลยดีกว่า ไหนเอ่ยคาเซนอยู่ไหนนี่ไงคาเซนฮ่าฮ่า เรียบร้อยชุดคาเซนนะฮะ
花見酒には特別なものを用意しないと。
ได้แล้วเรียบร้อยชุดคาเซน เปิดมาทำไมน้องทำหน้าเอือนใส่เลย
なんだかしちゃっているような気がするけど、
โอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะอาจจะสั้นนิดนึงนะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะเราไม่ได้มีการมาเล่น
せいよね。何かいいネタはないかしら。
gameplay โชว์มาแงะเปลือกหอยวิธีการเคลียร์ด่านนะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะใครมีคำถามอะไรหรือใครอยากพูดคุยอะไรสามารถเมนในที่ช่อง
今漠然と過ごすのではなく、
คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็ไปก่อนนะครับ
異変を解決するために秘策を見出すべきではないかしら。
บ๊ายบายเย่